โอ้ยให้หมึกหน่อยดีหมึกอะ โอ้ยหมึกไม่ออกเลยเหรอไอ้ดอกไม้ออก 21,000ไอ้หมึกไม่ออกแต่21,000แล้วนะไอ้หมึก เอาจริงดิออกหน่อยมา โอ้ยหมึกอุตส่าห์มา ไอ้หมึกอุตส่าห์มาละ21,000แล้วนะ เอาละครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกมมหัศจรรย์แม่น้ำไทยนะผมเดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงเลยว่าเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเราดูตารางการจ่ายกันนิดนึงแต่ปลาหมึกจะจ่ายเยอะสุดตามด้วยมะม่วงชมพู่และดอกไม้แล้วก็เป็นผักอะไรวะ ผักอะไรไม่รู้แล้วก็มะนาวนะครับผมประมาณนี้ นะครับประมาณนี้เดี๋ยววันนี้จะมาแจกสูตรด้วย นะครับผมว่าเล่นสูตรยังไงให้มันแบบว่าแตกยาวๆเลยหรือว่าแตกหนักๆหรือว่าจ่ายหนักๆกันเลยนะผมเดี๋ยวผม กดให้ดูกันเลยอันดับแรกว่าเป็นยังไงครับผม กดไปก่อนนะครับผมชิวๆชิวๆเบเบกันไปก่อน ชิวๆเบเบกันไปก่อนนี้ก็เข้า scatter แล้วนะ ไปครับผม ไปครับผม ยังไง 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 ยังไม่โผล่ นี่ก็ยังไม่โผล่ ฮึบ มาแล้วหนึ่งดอกมาแล้วหนึ่งดอก ยังไม่โผล่อีก ก็ยังไม่โผล่อีก ยังไม่โผล่อีก ยังไม่โผล่อีกโอ้โห โอ้โหแต่ละดอกแต่ละดอก เอาแล้วผมเอาแล้วผม ไม่ออกเลยวะเฮ้ย26มาครับผม ไม่ค่อยออกเลยเห็นปะเดี๋ยวเรากดดูก่อน พอมาอยู่นะพอมาอยู่นะพอมาอยู่นะ พอมาอยู่นะ พอมาอยู่นะ เอ้ยทำไปเล่นไปพอมาอยู่นะเนี่ย เอาละ เอาละ โอเคครับผมไหนๆก็มาพอดีเลยแล้วเจอวายด้วยและเราได้เจอวายกันด้วยนะผมเดี๋ยวเราจะมาสอนกันเลยว่าทำยังไงให้สุด ให้มันแตกหนักๆนะผมว่าทำยังไงนะผม ตาม step เลยนะครับผมตาม step เลย นะครับผมมากดเข้าวายครับผมเจอวายกดวายครับผม10 ที 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม กดเข้าไปแล้วครับผม10 ทีนะครับ แล้วผมปรับ bet เลยแล้วดูกันนะว่าเป็นยังไงสูตรนี้นะครับผมเข้าล็อก สูตรนี้ยังไงดูดีๆ ดูกันให้แม่น ดูกันดีๆ ผมยังไม่พูดเยอะนะให้ภาพมันบรรยาย อุ้ยปลาหมึกต้องมาแล้วปะปลาหมึกต้องมาแล้วปะปลาหมึก โอ้ยให้หมึกหน่อยดีหมึกอะ โอ้ยหมึกไม่ออกเลยเหรอเอ้ยดอกไม้ออก 21,000ไอหมึกไม่ออกแต่21,000แล้วนะไอหมึก ไอหมึกเอาจริงดิออกหน่อยมา โอ้ยหมึกอุตส่าห์มา ไอหมึกอุตส่าห์มาแต่21,000แล้วนะโอ้โหเมื่อกี้ก็ได้21,000แล้วนะไปครับผม สวัสดีครับสั่งได้นะครับ มาดอกสุดท้าย ให้มันรู้รอดรู้เลยดอกสุดท้าย และชมพู่ต้องมาแล้วแหละจังหวะเนี้ย22,000โอเคครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมและเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ See you goodbye ครับผม 20,000โอ้โหแล้วเป็นเสร็จ 40,000โอ้โหรู้เรื่อง